หลังจากทีมงาน Home Sweet Home Online ได้ปล่อย character preview ผู้กุมอย่างราตรีไปได้ไม่นาน ก็ถึงคราวฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างที่จะมีตัวละครใหม่ และตัวละครตัวนั้นก็คือธิดาหญิงสาวผู้อาภัพและถูกราตรีใส่ร้ายอยู่เสมอ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูความสามารถของธิดานางรำผู้อาภัพว่าจะมีความสามารถอะไรกันบ้าง โดยความสามารถแรกของธิดามีชื่อว่าไกด์หรือชื่อภาษาไทยว่าจรดนิ้ว ซึ่งเป็น Active Perk ต้องกดปุ่ม R เพื่อเปิดใช้งาน skill หลังจากเปิดใช้งาน skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะมีเส้นทางปรากฏขึ้นมาเป็นแสงสีทอง เพื่อนำทางไปยังกล่องพิธีกรรมและกล่องไอเทม โดยการนำทางนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะห่างตัวของเรากับกล่องแต่ละประเภท แต่จะมีลำดับความสำคัญดังต่อไปนี้ 1. skill Guide จะนำทางเราไปยังกล่องพิธีกรรมที่ยังไม่ถูกเปิดออก เพื่อตามหาตะปูสังคาวานอนและกระถางธูป 2. skill Guide จะนำทางเราไปยังกล่องไอเทมเพื่อตามหาไอเทมต่างๆภายในเกม โดยหลังจากใช้ skill Guide เพื่อนำทางไปเปิดกล่องแต่ละประเภทแล้ว จะได้รับความเร็วในการเปิดกล่องเพิ่มขึ้นอีก 50%อีกด้วย นอกจากนี้หลังจากที่ผู้มาเยือนทำพิธีกรรมเสร็จสิ้นทั้ง 3 จุดเรียบร้อยแล้ว การใช้งาน skill Guide สามารถนำทางไปยังประตูทางออกได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยตามคำอธิบายไม่มีการระบุไว้ว่าความเร็วในการเปิดประตูจะอยู่ที่เท่าไหร่ หรือจะมีการเปิดประตูให้อัตโนมัติหรือไม่ โดย skill Guide จะมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีเมื่อใช้งานไปแล้ว และระยะเวลา cooldown ครบตามกำหนด ก็สามารถใช้งาน skill Guide ได้เรื่อยๆนั่นเอง ต่อมาเราไปดูกันที่ relic หรือว่าของที่ระลึกกันบ้างจะมีชื่อว่าหัวนโม โดยจะเปลี่ยนความสามารถของข้าวสารเสกธรรมดาให้มีความพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม ตามคำอธิบายเขาบอกว่าเมื่อธิดาปาข้าวสารเสกออกไปแล้ว จะมีข้าวสารเสกตกอยู่ที่พื้นในระยะ 10 เมตร ส่งผลให้ผู้คุมหรือ Warden ได้รับความเสียหาย 5 หน่วยต่อ 1 วินาที โดยทางด้านของหัวนโมจะทำงานอยู่ที่ 5 วินาที รวมๆแล้วผู้คุมถ้าเกิดอยู่ในรัศมีของข้าวสารเสกจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 25 หน่วยนั่นเอง และนี่คือความสามารถของ Visitor หรือผู้มาเยือนคนใหม่ล่าสุดในเกม Home Sweet Home Online ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย และก่อนที่เราจะจากลากันไป ผมจะปล่อยทุกคนได้ดู character preview ของธิดาหรือผู้มาเยือนคนใหม่ล่าสุด วันนี้ผมจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
ทิสวา สัพเพ ยักขา ปะลายันติ
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what?